หรูหลังใหญ่ดีไซน์คลาสสิกแบบนี้ เริ่มต้นที่ตารางเมตรละ 23,000 บาทเท่านั้น กับแบบบ้าน Grand Royal 03 กับบ้าน 3 ชั้นสุดหรูยอดนิยม 6 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ที่กว้างเกินราคา เพราะมีพื้นที่ใช้สอยสูงถึง 347 ตารางเมตร บนที่ดินเพียง 76 ตารางวา แถมจัดสรรพื้นที่ส่วนกลางมาแบบจัดเต็ม ทั้งโซนรับแขก จุดทานอาหาร ห้องครัวกว้าง ห้องโถงโปร่งโล่ง ด้วย double space สูงกว่า 5 เมตร ที่ช่วยให้บ้านโปร่งโล่งแบบสุดๆ แต่เห็นหลังใหญ่ดีไซน์หรูขนาดนี้ บอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะราคาเริ่มต้นที่ 8 ล้านเท่านั้น และนี่คือแบบบ้าน Grand Royal 03 ที่ออกแบบโดยศูนย์รับสร้างบ้าน Trendy Home ในเครือ Landy Home
การลงทุนจดทะเบียนก็เป็นบริษัทแลนดี้ก็เป็นบริษัทที่ลงทุนสูงที่สุดสำหรับประเทศ
อาใช่
ของทางคุณอ่ะมันเนียนกว่า เนียนก็คือเนี่ยอย่างเวลาทาสีอย่างนี้นะเขายังมีเขาเรียกว่าสกรีนนะเนี่ยลื่นนะเนี่ย มันจะนั่นกว่า
มั่นใจว่าเขาไม่ทิ้งงาน
ดีเลิศบ้านในฝัน
ศูนย์รับสร้างบ้านที่ลูกค้ายินดีบอกต่อสูงที่สุด โดย Landy Home
Trendy Home สร้างบ้านสวย in trend ต้อง Trendy Home Live in trend กับ Trendy Home Trendy Home ศูนย์รับสร้างบ้านของคน in trend Trendy Home.